ค่ะพี่น้องบัดนี้สิมาซื้อของพ่อใหญ่ได้บัดนี้ เพราะว่าอั่นของเมียอันได้แล้ว มาอันนี้หยังก่อน Woolworths อืม อันข่อยก็บ่ฮู้ชื่อมันคือกัน <laughs> หม้องจอดรถ อืม เดี๋ยวสิเข้าไปทางในได้บัดนี้ซื้อของของพ่อใหญ่ ของเมียได้แล้วสบายใจแล้วปลาแดกปลาร้าอิหยังต่ออิหยัง Woolworths เด้นี่อืมสิมาช้อปปิ้งสิไปหาอั่นรถเข็นให้เลาเด้บัดนี้ เพราะว่าอั่นคนอ้วนเนาะ คนอ้วนก็สินี่จักหน่อยหนึ่งหลายอยู่คนบ่ค่อยหลายเท่าใดดอกวะอืมว่าเนาะก็สิยืนห่างกัน เป็นวาๆล่ะพี่น้อง อืม เดี๋ยวเฮ็ดให้เลาก่อนเพราะว่า อืมนี่ล่ะสิมาซื้อของก็ได้ คนก็บ่หลายเดะพี่น้อง อืมบ่ค่อยหลายเท่าใดคน เขาก็ย้านกันเขาก็ปิดเนาะกินแอลกอฮอล์ก็หยัง เดี๋ยวไปซื้อของก่อนพุ่นน่ะเขาตรวจ ยืนห่างกันเดะแถวบ้านเห็นบ่ยืนห่างกันโอ้ยส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อั่นบ่กล้าถ่ายหลายย้านเขาว่าเป็นผีบ้า